สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมาเจอกับตะลุยโจทย์ราชภัฏพระนครนับถอยหลัง 20 วัน 20 ข้อนะคะ กับน้องปริมกันอีกแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ
วันนี้เราก็จะมาดูกันที่ข้อที่ 3 นะคะ เขาบอกว่าถ้าให้เรานำจำนวนตั้งแต่ 3 ถึง 20 นะคะ มาคูณด้วย 8 ทุกจำนวน จงหาผลรวมของผลคูณทั้งหมด ก็คือ เขาให้เรานำ3นะคะ แล้วก็มาคูณกับ 8 บวกกับ 4 คูณกับ 8 แล้วก็บวกกับตัวถัดไปก็คือ 5 คูณกับ 8 นะคะ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายนะคะก็คือ 20 คูณกับ 8 ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่าข้อนี้นะคะจะมีตัวร่วมที่เหมือนกัน ก็คือเลข 8 เหมือนกันนะคะ ทุกวงเล็บเลย เราก็จะดึงเลข 8 ออกมา ข้างในวงเล็บนะคะก็คือ 3 บวก 4 บวก 5 บวกไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง 20 ค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 8 คูณ ข้างในวงเล็บนี้นะคะก็คือ เราก็จะใช้วิธีการนำ1 1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึง 20 แล้วก็ไปลบกับ1บวก2นะคะ ก็คือ1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึง 20 จะมีค่าเป็น 20 คูณ 21 แล้วก็หารด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 210 นั่นเองนะคะ แล้วก็ไปลบกับ1บวก2ก็คือลบกับ 3 ก็จะมีค่าเป็น 207 นั่นเองค่ะ เมื่อเราคูณกันแล้วนะคะ เราก็จะตั้งคูณเลยนะคะ เป็น 207 คูณกับ 8 ค่ะ 7 8 56 ก็จะได้เป็น 1,656 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบเป็น 1,656 ค่ะ ก็จะเป็นคำตอบของเราแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ